ให้กันแล้วบ่เซิน
นึงเลย
ฮะ
แซ่บครับ
<laughs>
แซ่บ
แซ่บ เมื่อยหยอกกันแล้วก็ให้กัน พอแล้วอันนี้ก็ได้ อ้าไม่ได้พอน้ำแต่โดนเนาะ เพราะมันเยอะขึ้นแต่น้ำ เขาก็สิผูกไว้แคมน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ระวังแต่มันคลองนะ ฮะ โอ้ขึ้นไปหายกันอยู่เทิงพูสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้ก็เฮาก็อยู่เฮือนอยู่ซันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดของกินแต่เช้าเนาะ อันกินก็กินแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินขัวซีนเนาะ เฮ็ดไปเลยเด้อันนี้ กินขัวซีนเนาะแต่ว่าไก่นี่เฮาเฮ็ดไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดไว้เพนจะหน่อยเนาะ ขัวไก่ ขัวไก่ใส่หมากเล่นหัวสิไคร้พ่อแม่พี่น้องหมักเผ็ดเนาะขัวแบบธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอกเฮาพ่อแม่พี่น้อง ขัวให้มันสุกข้างในเฮาจังใส่น้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาคนหนึ่งเลยเป็นชั่วโมง
อืม อืมเป็นหวัด เซินก็เป็นหวัดเนาะ รถมาขายขนมเพิ่นว่าโอ้ยบ๊ายบายรถเด้อฉันเป็นหวัดอยู่ฉันกินบ่ได้เพิ่นบอกเขา โอ้ยหม้อเฮานี่น้อยเกินไปเด้อเซินเลย
เอ้าเจ้าก็ไม่จะมือพี่สิ
ในนั่นบ่ เปลี่ยนหม้อมือเนาะ มันก็พอดีอยู่ได้เท่าแต่มันคั่วยาก
นิ่งนิ่งนิ่ง
เฮาก็คั่วสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคั่วลำไปลำมาจนสุกเฮาก็จะใส่น้ำข้างไว้เนาะบัดนี้ฮะ
เอาไปที่
<laughs> อย่าเผาถามอย่าเผาถาม ทำของกินก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาจะใส่น้ำนะบัดนี้ ใส่น้ำก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันเฮาจะใส่ตามหมักเลยเนาะสลิงจะใส่หลายๆพ่อแม่พี่น้องคล้ายๆต้มเลยเนาะเพราะว่ามันจึงได้สูตรน้ำน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาปรุงเข้มข้นแล้วเนาะ ส่วนผสมของสลิงก็บ่มีหยังหลายเนาะเกลือแป้งนัวน้ำปลาแล้วก็หมากเผ็ดหมากเล่นหัวสิไคร้ สลิงใส่พริกไทยน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากนี้เฮาก็มาคั่วคั่วคั่วใส่กันเนาะ คั่วใส่กันแล้วก็ สุกข้างในแล้วจังมาใส่น้ำแบบนี้แหละถ้าผู้ใด หมักน้ำมันก็ใส่น้ำมันนำก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนคั่วเนาะแต่ว่าสลิงก็บ่ปานใดเนาะ เพราะว่ามันจะมีสีสันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไก่เฮามันอยู่แล้วอันนี้เนาะก็เลยบ่ได้ใส่น้ำมันพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากใส่น้ำมันก็ใส่ได้เนาะถ้าว่าไก่เฮาบ่มันพ่อแม่พี่น้องใส่สีน้อย อ่ะมันผดเฮาจังมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คั่วไก่แล้วแล้วเฮาก็ <laughs> เอาควายกินน้ำพ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้อย่าแล่นก็เฮ้ย เป็นเถื่อทำอิฐเนาะที่เฮาสิเอาควายตัวนี้ลงมานองเนาะ เพราะว่าแต่ละเถื่อเฮาบ่ได้เคยเอาเพิ่นมาแมบเนาะ ตั้งแต่ เขาอ้ายๆเพิ่น อยู่ก็มีแต่อ้ายๆเพิ่นประจำเนาะโห แล่นเลย <laughs> อ้าวแล่นไปกินหญ้า หญ้ามันของแข็งล่มเนาะพ่อพี่น้อง ป้าบ่ได้พ่อน้องน้ำแต่โดนเลยพ่อพี่น้องฮะ
ยังยังบักเกอไก่ทำ
เน็กเกลือแล้วลงมา
จะน้อยทำบักเกอไก่เมื่อคืน
อืม ลงมาลงมาคอยเด้อ
ไปลงแล้
โอ
ว้
ยควาย น่ะ ทั้งเท้าโปทั้งเท้าโดกะลงน้ำละ อืม พากันอาบน้ำ
ยังไง
หืม
จะบอกดีนะแต่อะไร
<laughs> หยอกกันแล้วก็หายกันแล้วนะ
ว่า
เอาอาบอาบให้มาแล้วชูเจ้ากะ
ไฟลงเลย กูกิเด็ดบอกแล้วใครโด่งลง
<laughs> มันเปียกแล้วขี้เดียดมัน <laughs> อย่ามาสิดใส่กันได้ เบิ่งไปแม่ลงไปอาบผู้
ไปไป ลงไปเอาพุทธบัวลงล่ะ
ลงไปอาบน้ำอีกไหม น้ำยังลายเพื่อนพี่น้องเลย แต่กี้กะพูดแหละ อยู่ส่วนนั่นพูเนาะ โอ้จะมาแล่นเนี่ย อันนี้เป็นของตอนอะไรอย่างวะมือทำอิฐของควายทึกเฮาที่ได้แมบน้ำ หลังจากที่บ่ได้ปล่อยเนาะ เชิญ นั่งนั่งลง
ขอโทษไม่ยังห้ามค่อยมันกินเวอร์ดิ
อืม กินบ่เหรอ กินนม อืม ควายใช่ไหม อืมจะให้ค่อย ขอบใจเด้อ อืมอร่อย อืมแม่แม่แม่จะหน่อยจัง มัดแล้วก็เมื่อเนาะพี่น้อง แม่ให้มันพอใจแล้วเนาะเพราะว่าป้าโดนหลายเนาะ เอาบ่ได้มาน้องนี่แต่โดนแล้วได้พ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ วัดบ้านเฮานั่นคือว่านี่สลิงเอาลงเนาะจังหันเพลพ่อพี่น้องก็คือ บ้านเฮานั่นเพิ่นอยากได้ยาคูเนาะ เพราะว่าบัดวัดบ้านสลิงมียาคูอยู่องค์หนึ่งเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าอยากได้หยังดอกเนาะ เวลาที่เพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่เพิ่นบ่อยู่ เวลาไทบ้านไทเมืองมาหาแล้วมันบ่มีเนาะหรือว่ามัน ยากบ่อนนี่แหละเนาะ
ดีโด
ก็เลยอยากได้เพิ่มเนาะ แต่ก็แล้วเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นถ้าว่าเพิ่นตกลงอยู่ก็ให้อยู่ให้พี่น้องถ้าเพิ่นบ่ตกลงก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาแนวใดก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลงไป
น้ำน้ำ
อนามัยวัดอนามัยวาเนาะให้เพิ่น ถ้าว่าเพิ่นอยู่เนาะเฮาก็จะอนามัยวัดให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้วก็อย่าเนาะบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาพ่อพี่น้องแนวใดก็ได้เบิดเนาะแล้วแต่ความสมัครใจไผมันพ่อพี่น้อง เพราะว่า วัดบ้านเฮาก็มียาคูองค์เดียวเนาะก็เฒ่าแล้ว บรรยากาศดีขนาดเลยเชิญไปทางนั้นล่ะ
ถึง
ว้าขึ้นเพจยังอะนะ
เอาขึ้นแล้ว
พาลาดนะพาลาดนะ ตัวนี้กระจักสิพานี่ <laughs> จักสิพาแม่พี่น้องไปซ้ายมือนี่นะอยู่เงินอยู่ซาดออกมาให้มานาสิแหล้วเนาะ ที่เล็กก็ยังบ่ป่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเป็นใบแก่อยู่ กินได้ขนมนะ
อันนี้คือเรา
อันนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้องนะไหม อืม
นี่
อืม
คดีเดินที่ขายลังไฟใครกระลง
ให้พี่น้องมัดเลยเนาะ ไปไปท่า คอยขึ้นเด้อ อืมอืม เบิดแล้ว เอ๊ะ
ก็ชี้บัด
ไป เมื่อเฮือนก่อนพ่อแม่พี่น้องกันไปนี่ เอาควายมากินน้ำแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็คือสิได้แห้งหลายเติมน้ำมันแช่น้ำโดนโดน เดี๋ยวเราจะย่างไปขึ้นสะดอนก่อนเนาะได้เวียก แต่จังสิมือขึ้นตัวเองให้พี่น้อง ตำยัง
หือ
ตำยัง
ทำที่ไข่
มันสิไข่ตำเฮ็ดยัง
แล้วทำแล้วกินไว้
ตำกินว่า <laughs> โอ้ย เอา หลังจากมาแต่อัน ยายควายเขาก็มาตำเครื่อง เอือบซีนตำเอือบซีน
เอา หนึ่งฟูดิสิ
หืม
เยอะ
พอแล้ว
มา จะปีเนี่ยกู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  หือ ถ่ายเอาดิ
อืม ตักใส่ตักใส่ กินแกลมอาอาอีแล้วได้นะ <laughs> ไว้ไว้ให้มันแล้ว
ยังบ่เลย
อืม เบิดละ เออเบิดแล้ว
พอแล้วมึงดู เออโอเค
โอเคป่ะ
ถ่ายเอา
จับให้เน่จับกระซ้ำให้เน่ จับให้มันติงเด้อ บ่ให้มันติงเด้อนี่ยังไหลอยู่ บ่ซั่น
พี่เลือกอะไรคอยคอ
ไม่เท่าไม่เท่ากับวินไปเบิ่งไป
คอ
เอบแล้วแล้ว สิ้นงัว ก่อนที่จะเอาไปตาก เราก็จะมาดังไฟ ปิ้งซิมเบิ่ง ซิมซิม ซิมก่อนจะไปตาก หืม
ของเราแหละนี่อ่อนๆนี่
ไม่เท่าแร่ปะ
อืม
อืม อันนี้จะเป็นขั่วไก่ เราจะมาซิม ซิมแต่ เลือด ต้มปลาไว้แล้วไปย่ายควายเนาะ อ่อน แซ่บ มันเนาะ ไข่หลัง เอาเข้าให้โดนนะ
ไปเลย
เอาเข้าให้โดนนะ
มือมันติดมือบอก
อืมมันทัดติดจะไปได้ดิ่งขี้ดิน ไป
เอาเจ้าเข้าเลย
ตัวใดก็ได้
ตู้อ่อน เอาไปเลย
อืม
เนี่ย
อืมเอาบ่วงก่อน
หนึ่งอืม
ยกมาแล้ว มาเผ็ด ชิมให้เบิ่งนะแซ่บ อยากให้มันเผามา แซ่บแซ่บ อืมมันมาเก่งกับมันเผา
ที่เรียกระบวงนี่ทั้งวัดทั้งไอนะครับ
เดี๋ยวจะชิมปิ้งสิ้นแบบนี้มาพี่น้องชิมไก่แล้วกันเนาะ ไก่ที่เราคั่วไว้นะแซ่บแซ่บ
เอาเนี่ย
เออชิมกะมันใส่ค่ะ ชิมกะมันใส่เด้อ
มันมาสบายเคย
อืม
มันหนอนได้เช่นน้ำ
มา อืมเฮ้ยเฮ้ย จางหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสลิงจะเติมนะ สำหรับสำหรับคนมาหมักเค็มกะ แซ่บ เห็นปะ เบาเนี่ย
เออมากินสิ
ไม่อยากขึ้น หายไหม
ขึ้นเลยจะแก่ แก่แก่นี่
อืม อืม
นี่แก่นี่แก่นี่แก่ว่าทองนี่
อืม เย็บแขวกันเห็นแมงความเห็น เย็บแขวเนาะ
ปากกา
งัวเท่า อืมอืม
เออ
กระดูกหัก <laughs> สิ้นบัดยังบ่ได้กิน โอ้ยความยากเนาะ อืม อืมรบนะ <laughs> กินบ่ได้ ยากมาเลย
เอาก็วิ่งมา
แม่จะช่วยมันละ
เอาวิ่งแม่ตะบงค่ะ
ขัวไก่เฮาแซ่บเดี๋ยวหอยแห้งขัวไก่เนาะ
มาเอามาเอา
อ่อนค่ะอะไรเนาะ
เลือกอ่อน
ขัวไก่
เอา
เพื่อไปตากแห้งมันไม่เค็มมันเอาไปใส่เองเนาะ อืมเดี๋ยวให้ของแม่ ยิ้มมึงเนาะ กินกระแลบไหมล่ะ นี่นี่ มานี่ อืม อืม
ของหนูนี่เนาะ
ว่าจะกินตำเมี่ยงมาในบริกินใช่ไหมเนาะ
ให้ตัวแก้บน
อืม อืม
เอาอ่อนอ่อนอ่อนหนึ่งอ่อนตะกับ
อ่อนบ่นี่ อืม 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 เห็นบ่อืม
อ่อน
อ่อนไหม อืมเห็น กินไม่ได้
เอา
หยาบเกิน หยาบอะไรเนาะกินก็ไม่ได้ อืม
นี่
อืม
เอาไปเลยบ่นี่
อืม คืออ่ะ พอกันใช่ไหม
พากันขึ้นไหม พากันคลิปไหม
กดฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อ หยาบ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเลย อือ
โอ้ย ดึง
อืม
เพื่อวันวิน
วันวินบ่ อืมอ่ะโอ้ยพี่น้อง
เนี่ยบ่ได้
เจ็บแข้วมื้อนี้บุญบ้านสาวหลิงได้ไหมพี่น้อง สาวลุงส่วนเมื่ออยู่เนาะหักบ่ได้เมื่อเนาะ ยังบ่ได้เงิน การลุงเอาเซินผักมาให้อาเซินจังสิเมื่อเล่นเนาะ พอได้เงินซื้ออันอยู่อันกินมาให้แม่